ไม่เกาตรงนี้เหรอ เการักแร้ แน่นตึ๊บ แน่นตึ๊บแน่นตึ๊บ หนังก็เริ่มย่นแล้วเนี่ยอายุเขาเยอะ ใช่ไหม อายุเยอะ ดูตั้งแต่ ขโมยอาหาร กินอ่ะ ลอดหน้ายื่นหน้าลูกกงด้วยมือยื่นมา <laughs> คลิปน่าจะเป็นพระอาจารย์ถ่ายยังไง ดูตั้งแต่นั้นลิงตัวนี้มันน่ารักหน้าตามันบ้องแบ๊วเลย ดูมาตลอดเลย แต่ไม่ได้คอมเมนต์ไง เพิ่งมาคอมเมนต์ระยะหลังๆเนี่ย กลับแล้วใช่ไหม
สบายเขาละฮะ มีคนเกาให้นะ
บัตรการเมืองเนี่ย ที่เก่าตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันแดงๆเลยของพี่เนี่ยเป็นอะไร เนี่ยเหมือนกับเป็นเม็ดอะไรแดงๆใช่เหรอ
แผลกดทับ <laughs> คือเวลานั่งแล้วแบบมันย่นทับกันนะฮะก็เหมือนมันร่องที่เราแบบเวลาเรานอนทับอะไรนั่นนะ
คัน อย่าให้เป็นแผลได้จะนาแต่เผื่อเป็นเบาหวานแล้วยุ่งเลย กินของหวานเยอะด้วยวันนี้ได้กินผึ้งไปแล้ว <laughs> รู้ไงก็เห็นรังผึ้งไงเห็นเป็นของโปรดเขาก็เลย
ครับ
ซื้อรังผึ้งมาให้ ตอนแรกเดินเดินหาผักอยู่ไม่มีอ่ะพระพุทธบาทไม่มีผักให้ มีแต่มะนาวอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮะ
มีแต่ผักที่เขาไม่กินอ่ะ
สบายเขาละฮะ